สวัสดี เดี๋ยวเราจะพาไปดูแหนแดง ที่เอามาเลี้ยงในบ่อใหม่วันนั้น กลายเป็นบ่ออาบน้ำสำหรับน้องหนูไปแล้ว สภาพ เหลือแค่นี้ ไม่มี ไม่มีเลยนะ ใส่ฝุ่นหลายเท่าไหร่แฮ่งดี เพิ่นก็ใส่เอา ใส่เอา น้ำดำปี๋ ตายเรียบ สภาพ เหลือแค่นี้ ตายปึ๊ด นั่นเนาะ นั่นเนาะนะ ใส่เท่าไหร่ยิ่งดีพะนะ เขาว่าซั่นดอกว่า เขาใดก็ไม่รู้ ไปดูบ่อเล็กๆ ดีกว่า จะเต็มอีกแล้ว เพิ่งเอาไปปล่อยวันนั่นเอง บ่อนี้เต็มแล้ว ขยายดีเหลือเกิน บ่อนี้ขยายดีมาก เต็มแล้ว ไปดูอีกบ่อ ไปกันเลย บ่อที่เลี้ยงครั้งแรกเลย อันนี้ บ่อนี้ก็หายหมดเหมือนกัน สภาพ